ครับสวัสดีครับผม
ไม่ได้ชินหรอก
มา
ลูกดอก
โยจัง
ดูดปลานะ ดูดน้ำ
โอ้ดูด ปลาดูดน้ำ
ดูดน้ำเพื่อที่
ดูดน้ำหาปลาผม
เสียวปลาครับ หาปลา วิธีคนบ้านนอกนะครับ
ล่วงชัก อ๋อล่วงชักตัวช่องกันตัวบนไงด้วยมันช่องก็ดีนะ ไปนี่ปั้น เบ็ดนี่เนี่ยเบ็ดจังดองจังหลัดมอเตอร์ไซค์นี่
เม็ดเลยช่วยเหตุ
ครับ
ก็เบ็ดยาบัน
ว่าภาษาบลูนะครับภาษาโซ
นี่ จังมอเตอร์ไซค์ชะเราไหนจังดอง
ครับเติมน้ำมัน
มอเตอร์ไซค์กันนี่มุขันลานมุขันเอ็น
ติดตั้งเครื่อง เครื่องสูบน้ำ
ไปโจ้ตัวเลยกี่ เดี๋ยวมาปั้นหน่อยทำหน่อย ไปโจ้ตัว
เดี๋ยวไปเอาเจ้า
ก็มันดอก
ต่อต่อกันเจ้า ได้เจ้าดอกฮะ
แล้วแยงก็เคย
เอาละคนสร้างได้บ่ครับ
ได้ พอได้กินแรงอยู่นะครับ
อะไรทำอะไรอ่ะ
อ่า ตะนิวครับตะนิว
อ่า ผมมาติดตั้งเครื่องเสียงครับ
รบเต็บ
เห็นไหมเครื่องเสียงได้ยินไหมเสียงเครื่องเสียง
เครื่องเสียงแน่นไหมครับ
ผมผมติดตั้งเครื่องเสียงครับ
เครื่องมัน ไปดูครับไปดูครับ
เอาอะไร
นี่คือเขาหมดกรอบคือบ้าต่อ
ตู้ แต่ตู้ ออนไลน์แหละแต่ว่า
อนุมานั่นไปสั่งก่อน
ออนไลน์ ก็เอเต้ก็เอลูกนะ
เวียเวียไม่ชัก
เจอแต่อยู่
ไปเดาะให้ เดี๋ยวอะไรตู้เต้นตู้ห้องมันใส่ เริ่มโบยสิ
ตาเข้าไปลูก
มันโบย
เรื่องเราจะกรอบ
สี่เห็นมาลำมองเลยตะโบนเลย
เวีย
ขนาดหาผ่องเหรอแต่อันผม
นี่นี่นี่ นี่รอกันพอ
ก็เลยไอ้ดักห้องแล้วมาบอก
ผมโบนหนวกฟันแต่เนาะ
หัว โอ้โหถึงงบมันจะไหนลวเลย
บ้าน
เย่
ฉลาลวงเลยเจ้า
สมุงดอก เอ๊ะจะเจอหนู เออที่เอากระป๋องที่มันตั้งที่เนียง
เต้เต้เต้
ที่เนียง ตะแกหนู กันโดดมันสุก เรียกเอ็เอ็เอ็ตัวหนู
มันตะแก่
ไม่อะไรนะ
ให้ให้ให้กับหมอลำเนี่ยนะหมอลำเนี่ย
อ๋อเฮ็ดหยังครับเนี่ย
อันเมาติดท้ายนี่กันจะจอกไอ้ชีไหนกู
กุ้ง
ใส่ลงไป
สุริยาอัน
ปลาหมกไฟ
ให้บอกปรับทำมันมองเงินตอนตอนออนอะไรดัก
ปลาหมกไฟ
มันไปมาให้รถ
กุ้งสดสดกุ้งสด
นี่ของแท้
นั่น
สด
หนึ่งสองสามสี่
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ห้า หกเจ็ดคน การเฮ้ยด้วยไปไปกำกับขนาดขนาดได้บ่
โอ้ชื่อ
อ่ะเจ็ดคน
ชื่อเบฟชื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กระเจียม
ปลากัดกระปู
เจ็ดไหน ครบเลย
ปลากัด
รับ
หนึ่งสอง
กระปู
กักเยอะ
สามสี่ห้าหก
รับกักเยอะนับ รับกักเยอะ
เท่าไหม
หนึ่งสองสามสี่
แย่งเกท่าเลี้ยวจะแย่ง
เจ็ดเออ
มาแบ่งปลาครับ
กี่เจ้าเจ้าเทจุทันหันไปกลอยกุยออนนักอะไร
อ่อนจะได้สมองก็อ่อน
เจ้าเจ้าเทจุทันประดอง แล้วแต่
อ้าวถ้าเจาะหนึ่งจังเนี่ย
เขาจะช่างคนไหน
ป้า ปืนข้างมาป้า ปืนข้างเจ้า
ตักนะ
จักจักจัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบ
จักอันนั้นก็คือคือ
นี่แหละแยงไหมนี่ที่แยงไหมนาย แล้วแยงไหม
แล้วเยี่ยมนิน
ไหน ก็แยงเน่นเตะ แยงเน่นตะกี้ปืน
แย่งcứ mà làm
และแยงไหม
ก็ตะบนเนี่ย
cái
บนเนี่ยคือดอกได้ มัน
mình nắp cụ cái lẹ chưa
ต้นแยงต้นแยงตัวเท่า
เออเออดอกครูเจ้าครูดอก ไปรอดให้ไปสำคัญนะกี้
ครบจนตัวเจ็ด
à cái đó cái móng là ờ
นี่นี่ นี่không nên นี่แยง
อะไร
ได้หนึ่งตองไปตะเกาะยองคือว่าไว้แล้ว เกาะไปตะ
เดี๋ยวนะอะไรผัดไม่ไม่ไป เป็ดเชี่ยชมกันไว้แต่แรก
ก็ก็ไหน
ลุนเดียวลุนเดียวก็เรื่อยๆ เพียงก๊อบ ยันประกอบน้ำ
Nhưng chmang này cái cọp โทรศัพท์มันแปล
ไอ้ลุน เดียวลุนเดียว ลุนเดียวลุนเดียวไอ้นักบูดไว้นั่งไปนักบูด
ใจละแกนตั้งละ ที่ก็มันก็
ไอ้นักบูดน่ะ อืมอ๋อนักบูด
กะ ปรีก็เอารถ โอ้แต่ใช้ตามา
rồi จำห้องพอดี แต้มเชฟเอาไปไหน
ห้องเงินน้ำ
อ่ะ
ông nên thùng
จบครับมื้อนี้
ไปเอ็นเลิศสิตะกี้
ông nên thùng ờ
อ้าวมกเลียง
เรื่อง
ปันกันแล้วครับ
อยู่ยอมมี เราช่างได้ไทยเคียงเลย
เออเต้นะ
ไม่ต่ออันนี้ยาไม่ได้เด้อ
ปันกันแล้วครับ
Apa chờ ở với
แบ่ง แบ่งพูดกันแล้วครับมื้อนี้
เออกลางไปทางอันดับบ่มนี่นะ อ่าไม่บอก
จบคลิปสำนี้ครับมื้อนี้
đâu
คลิปหน้าพอกันไหมครับ
หนึ่งเรียก đó đâu là ก็
จบข่าวครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ปั้นอยู่